เพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม ให้มาตามแนวทางลาวพัฒนาของช่างคมเนาะพี่น้อง วันจันทร์ที่ 2 มิถุนา 2568 มาเบิ่งผลมื้อวันศุกร์กันก่อนเนาะพี่น้อง เลขบนมันออก 284 เลขล่างก็คือ 25 เนาะพี่น้องเนาะ เลขล่าง 25 ของช่างคมเข้าแต่เลขวิ่งพี่น้อง จับคู่บ่เข้า เข้าตัวรอง เลขวิ่งเข้า 5 เพราะว่าเลขมันออก 52 ล่างเนาะพี่น้องเนาะ ของเพิ่นมันเป็น ของเพิ่นนั่นเป็น 59 50 51 ไปบ่ฮอดไปบ่ถึงหลายงวดแล้วพี่น้อง ผิดเทื่อละแต้ม แต่ว่าเลขวิ่งมันเข้า 5 อยู่ได้อพี่น้องเด้อ เลขวิ่งเข้า 5 อยู่ 2 วิ่ง วิ่งบนล่าง เดี๋ยวนะพี่น้อง บาดนี้สิโทรเอา ว่างบ่เนาะ
ครับผม
ฮัลโหลพ่อสร้างสวัสดีครับ
ครับผม
มาขอลาวพัฒนา
โอ้ ครับครับ รอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจกกระเป๋าก่อน
ตอนนี้อยู่ไสนี่
เฮ็ดงานอยู่หน้าบ้านยายนี่แหละ
โอ้ รัฐบาลไทยเฮ็ดเลยแม่นบ่
เฮ็ดแล้วครับ
เดี๋ยวสิไปหาสายๆ พุ่นละ
ครับครับ เขียนหัวข้อยัง
เขียนแล้ว
ครับผม
งวดอันเมื่อวันศุกร์กับเขาตะเลขวิ่งเนาะ
ครับ
ไปบ่ฮอดจักงวด ผิดแต่ละแต้ม
ครับผม
ให้ 51 ออก 52
มา วิ่ง
วิ่งตัวใด
วิ่ง 3 กับ 4
3 กับ 4
ครับผม
เลขติด
7 8 9
7 8 9
ครับผม จับคู่
จับคู่
37
37
38
38
39
47 เนาะ
ครับผม 48
48
49
49
เน้นหลักสี่เด้อ 47 กับ 49
โอ้ โอ้ เน้น เน้น47
ครับกับ49
กับ49เลขวิ่งเลขวิ่งก็เน้น4แม่นบ่
ครับ สี่มันก็มาดีแท้
เออ4เออแม่นอยู่4เดิน <coughs> 4เดินสายดีแล้วเพราะว่า
อ่า
มันมา46แล้วก็มา74แล้วก็มา84เนาะ
ครับ
4เดิน3งวดล่ะ
ไอ้สามตัวก็มี047
0 4 7
649
6 4 9
ครับผมเน้นที่649ถ้าสี่บ่มากับ38 39เด้อตัวรอง
โอ้ตัวร่องนี่ก็คือติด3เนาะ
ครับ38กับ39ตัวจอของช่าง
นี่ละย่านแต่มันมาตัว4 47 49นี่ล่ะ
เออมาตัวนี้สมังล่ะ
เพราะว่าเลขมันสิติด4มาตลอด3งวดติดแหม
ครับผม
มันมาจาก46แล้วก็มา74แล้วก็มา84บัด49นี่ล่ะดูคันแม่นมา49 94นี่ล่ะ มันสิไล่คือ
บ่ย่านเลขวิน
มันสิไล่ขึ้นแต้มตลอดแหม
บ่เลขวินบ่ย่าน
เลขวินนั่นตัว789นี่บ่
ครับผม
คัน789คันมาก็สิมาบักเกิน
ครับ
คันแม่นมาก็สิมาตัว8998นี่แหล้ว
ครับผม
เลขวินเพราะว่าตัวขยันมันเด้
อ่า
แม่นบ่
แม่นครับผม
ตัวขยันมัน ขอบคุณหลายๆพ่อสร้าง
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับครับ
พี่น้องแคปหน้าจอเด้ออันนี้คือลาวพัฒนาของช่างคม เพิ่นให้วิ่ง3กับ4เพิ่นเน้น4ส่วนเลขติดเลขวินนี่ก็คือ789จับคู่กับ37 38 39 47 48 49ส่วนเลข3ตัวนี่ก็047 649เป็นตัวเน้นได้649เนี่ย เพิ่นเน้น47แล้วก็49พี่น้องอย่าลืมบนล่างไปกลับเด้อบนล่างไปกลับเอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม ถ้ามักกะจัดถ้าขัดกะผ่านตัวเลขเป็นแค่แนวทางไม่ชอบก็ผ่าน เอาขอบคุณพ่อช่างคมหลายๆ ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานเฮงๆปังๆกันสู่ผู้สู่คน ที่เบิ่งคลิปนี้ เอาขอบคุณ FC หลายๆที่เบิ่ง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม